ากๆไปเรียนมโนมยิทธิมากอะนะ กรรมฐานอะถ้าเราเรียนเนี่ยกรรมฐานอย่างงี้นะถ้าเราไปเรียนมากๆแล้วเรานั่งสมาธิมากๆนะเราจะได้ยินเสียงหายใจ ในโลกวิญญาณนะคือมันไม่มีหรอกไอ้หายใจอะแต่เราได้ยินเสียงหายใจตัวเองเนี่ยแหละแต่เราเหมือนกับเราแบบเหมือนกับว่าผูกพันอะมีอะไรก็ไปนั่งคุยกับรูปพระ จะมีความสุขเพราะอะไรเราไม่ด่าใคร เราไม่ด่าใครเราไม่ว่าใครเราไม่ทะเลาะกับใครมีความสุขไง นะแต่ถ้าเราเห็นคนมาด่าพระด่าอะไรเงี้ยเราก็เตือนอะไรได้ก็เตือนไปตามอะไรเขาเรียกว่าอย่างน้อยก็บอกไว้มั่งอ่ะ <laughs> ดีกว่าเอาตัวรอดไปคนเดียวน่าสงสาร นะว่าตามจริง เราเป็นมนุษย์อ่ะเราก็ไม่อยากให้มนุษย์ลงนรกอ่ะเนาะ เราอยากให้มนุษย์แบบว่าพ้นนรกกันไปอ่ะแล้วก็ไปเข้าไปสู่สุคติภูมิไปแบบไปเทวดาไปพรหมไปนิพพานกัน ไม่อยากให้มาเวียนว่ายตายเกิดมันทรมาน นะเก่งได้แต่อย่าเก่งกับศาสดาอย่าเก่งกับอัครมหาสาวกอย่าเก่งกับพระปัจเจกมันอันตรายเพราะว่าท่านเหล่านั้นล้วนแล้วแต่มีคุณธรรม นะ จริง
พระอริยเจ้า
จริงมั้งดูแล้วมีความสุขจริงนะนั่งสวดมนต์วันๆก็นั่งสวดมนต์จริงๆ ผมว่าเหมือนถ้าคนอยู่กับผมจะรู้ว่าผมมานั่งสวดมนต์ทั้งวันแหละ <laughs> ถามว่าเพราะอะไรอ่ะเอาจริงๆคนเราเนี่ยนะมันมีอะไรรู้ไหมเหมือนกับที่หลวงตาม้าเป็นน่ะเราเห็นหลวงตาม้าใช่ไหมหลวงตาม้าเนี่ยเวลาท่านนั่งอยู่เนี่ยท่านก็หัวเราะแล้วท่านก็เรียกคุณจิ้งจกนะเรียกคุณจิ้งจกเรียกอะไรก็ไปนะ <laughs> ดูนะคุณจิ้งจกคุณอะไรอย่างเงี้ยถามว่าไม่ได้บ้านะแต่มันมีความสุขของมันนะคนเรามัวแต่มานั่งด่ามึงกูอะไรเงี้ยมันเสียบุคลิกไม่พอคนเขาจะเสื่อมศรัทธาเอานี่เรื่องจริง เดี๋ยวเขาจะสัมมนาคุณด้วยเอาจานเอาชามไปเคลี้ยง <laughs> แล้วก็ตามไล่ล่าด่ากันทุกช่อง <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะมนุษย์เราสร้างอะไรไว้ก็เป็นอย่างนั้นนะสร้างศัตรูไว้ศัตรูก็เยอะ นะ สร้างอริไว้มากอริก็เยอะสร้างความแค้นไว้กับใครความแค้นมันก็เยอะตาม แม้แต่คำพูดนั้นไม่ได้ตั้งใจจะสร้างศัตรูก็ตามมันก็มีศัตรูในเรื่องจริง เนี่ยแหละความคิดคน เราห้ามใครไม่ได้หรอก แต่เราอะรักษาตัวเราให้รอดปลอดภัยได้นะเวลาเราสวดมนต์ทำสมาธิมากๆเนี่ยนะมันมีความสุขชีวิตจิตใจคนน่ะ นะเอาใครจะดูดวงก็จัดของขวัญเข้ามาแล้วถามได้นี่พูดจริง มันชีวิตคนน่ะมันอยู่อ่ะอยู่อย่าให้มีศัตรูอยู่ให้มีความสุข มีอะไรก็บอกกล่าวคนอื่นเขามั่ง นะไม่ใช่ไม่บอกไม่กล่าวเนี่ย ทางไหนมันจะไม่ไปนรกอะต้องบอกกล่าวกันไว้เดี๋ยวพอมันไปนรกแล้วเฮ้ยแก้ตัวไม่ทันตายไปแล้วนี่เรื่องจริง นะถ้าเอารูปพระมานะเอาดอกไม้ธูปเทียน